ประทับใจอะถูกใจเรื่องการทำงานเรื่องละเอียดเนาะละเอียดเอาเอาการเอาใจใส่พนักงานพนักงานอะไรเนี่ย ก็ละเอียดอยู่ที่ว่าเราได้ของที่มีดีคุณภาพ กับรถที่เราใช้อะ หาข้อมูลมาหลายที่นะ ครั้งแรกเราก็เอามาไอ้แรปหลังคาก็โอเค ถือว่าโอเคนะรถเรานะไอเราอยากให้ดูแลในสิ่งที่ดีเนาะ ได้สิ่งที่ดีกลับไปเราก็เลยกลับมาเพื่อที่จะมากราฟีน สินค้าคุณภาพคุ้มค่า อ่าเราประทับใจ ผมก็แนะนำนี่เห็นเพื่อนผมก็บอกโอเค อ่าอยู่อ่าอยู่เส้นทางสายสุราษฎร์ธานีสองข้ามนาสองนะโอเคเขามีบริการทุกอย่างเคลือบสี อ่าแรปหลังคาพ่นกันสนิมล้างอาชีพทุกอย่างแนะนำเขาก็ถามว่าเราทำมาจากร้านไหนเขาแนะนำมันตรงนี้นะก็คือจะแนะนำพวกอ่า หมู่พวกแล้วก็ทีมงานเนาะที่มีรถอ่ะจะมาใช้บริการตรงนี้อ่ะ